สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับจิปาถะ channel เช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอ Mae sai เหนือสุดของประเทศไทยค่ะ ที่นี่นอกจากจะมีที่เที่ยวธรรมชาติ มีสินค้าจีน สินค้าพม่าวางเรียงรายขายสองข้างทางให้เลือกชมให้เลือกซื้อหลากหลายแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจนั่นก็คือ วัดพระธาตุดอยเวาค่ะ ที่ตั้งอยู่ในจุดทำเลที่ดี สามารถมองเห็นวิวของอำเภอ Mae sai และเมืองท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาได้อย่างชัดเจนค่ะ วัดพระธาตุดอยเวาตั้งอยู่ตำบลเวียงผาคำ อำเภอ Mae sai จังหวัด Chiang Rai ค่ะ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมธาตุที่มีความเก่าแก่รองลงมาจากพระธาตุดอยตุงเลยนะคะท่านผู้ชม และยังเป็นที่ประดิษฐานของ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรถและพระสุพรรณกัลยาอีกด้วยนะคะนับได้ว่าเป็นวัดที่เก่าแก่เปรียบเสมือนเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชาว Mae sai เลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็เป็นที่เคารพบูชาของชาว Chiang Rai ด้วยเช่นกันค่ะ วัดแห่งนี้นะคะได้สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 364 ค่ะ โดยพระองค์เวาผู้ครองนครโยนกนะคะ ซึ่งได้เป็นกษัตริย์องค์ที่ 10 ของวงสิงหนวัตรค่ะ แห่งเมืองนครนาคพันสิงหนวัตรนั่นเองนะคะ หรือว่าเชียงแสนโบราณค่ะ ที่นี่นะคะได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่บรรจุพระเกศาธาตุนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนับพันปีค่ะ พระเจดีย์แห่งนี้ก็ ผุพังนะคะตามอายุไขค่ะ โดยไม่ได้รับการซ่อมแซมเป็นเวลานานนะคะ จนกระทั่งมีพระภิกษุและชาวบ้านผู้ศรัทธานะคะ ร่วมมือกับราชการและกรมศิลปากรนะคะ ช่วยกันบูรณะขึ้นใหม่ค่ะ และได้ค้นพบพระอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ 5 องค์ และได้บรรจุไว้ในฐานพระเจดีย์ดังเดิมค่ะ ก่อนที่จะมีการวางศิลาฤกษ์และก่อองค์พระเจดีย์สีทองในปัจจุบัน เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2498 ค่ะ รูปปั้นแมงเวาในภาษาเหนือแปลว่าแมงป่องค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำวัดพระธาตุดอยเวานะคะ เป็นตัวแทนของพระองค์เวาผู้ครองนครโยนกผู้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะท่านผู้ชมค่ะ ที่นี่มีสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานความเป็นล้านนากับไทยใหญ่นะคะ วัดดอยเวานะคะ มีจุดชมวิวที่เราสามารถเห็นบ้านเมืองในอำเภอ Mae sai และเมืองท่าขี้เหล็กของประเทศเมียนมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ บริเวณลานจอดรถทางตะวันตกนะคะ เราก็จะสามารถมองเห็นแม่น้ำสายที่กั้นพรมแดนระหว่างไทยเมียนมาได้อย่างชัดเจนอีกด้วยเช่นกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก True Travel ค่ะ